สในซีกรัฐบาลนะครับเราก็เห็นตรงกัน เมื่อวานนี้นะครับก็มีมตินะว่าจะให้เลื่อน ในเรื่องการนิรโทษกรรมของ เฉพาะประชาชนนะครับที่วันนี้ตกระกำลำบาก หลายท่านนะครับก็ต้องจบชีวิตในเรือนจำ อย่างน่าสงสารเป็นที่สุดนะครับ ผมเองก็เฝ้าติดตามอยู่นะฮะรวมทั้ง พี่น้องทุกคนนะครับที่ ได้มีการไปให้กำลังใจ ผู้ที่ต้องโทษที่ต้องไปอยู่ในเรือนจำ ซึ่งเราก็ไม่มีวิธีทางอื่น ก็บอกพวกเราจริงๆนะครับว่าเราอำนาจมันยังไม่มีตามประชาธิปไตยจริงๆคำว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยออกพรกยังได้เลย นะฮะ พรกในสมัยก่อนนี่เป็นหนังสือเวียนเนี่ยนะสมัยรู้สึกจะรสชใช่ไหม คุณสุจินดาคาประยูรเนี่ย ข่าวที่พฤษภาธมินใช่ไหม มีคนล้มตายมากมายเสร็จแล้วเขาก็ออกพรกยกโทษ ทั้งหมดนะ แต่ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยเขาไปเขียนไว้ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บอกว่าพรกนี่จะทำได้เฉพาะมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินเท่านั้น ถ้าขืนนายกไปออกพรก นะครับ ไม่ออกเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดปัญหา ในเรื่องขัดรัฐธรรมนูญ แน่นอนที่สุดแล้วครับเขาก็จะต้องไปยื่นให้ตีความ นะฮะว่าการที่รัฐบาลไปออกพรกจะมายกโทษ นักโทษทางการเมืองนะฮะว่าเป็นการไม่เร่งด่วนทำไมต้องไปใช้ตรงนี้ทำไมไม่ใช้พรบ แต่พอเราจะออกพรบปองดองเป็นไงครับ ทั้งเฟี้ยงแฟมลากเก้าอี้ประธาน เห็นท่าแท้ไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องมาเอาแง่เอางอน ตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไอ้เรื่องวันแปรยติใช่ไหมตามข้อบังคับในสิบห้าวัน แต่อีกฝ่ายเสนอหกสิบ อ้าวก็ต้องขอมติใช่ไหมคือกระบวนการสมบูรณ์หมดแล้วขอมติมาก็ปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบเพราะเขาไม่ยอมแสดงตน นะก็เป็นอันก็ตามข้อบังคับถ้าเป็นมติตรงนั้นว่าองค์ประชุมครบก็เดินหน้าโหวต ถ้าเขาเสียงข้างมากว่าหกสิบวันเราก็ให้เขาหกสิบวันก็เรื่องตรงไปตรงมาต้องเสียเวลาต้องมาดำเนินการต่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เอาแง่กันนิดหน่อยเองเท่านั้นแหละผมถามว่า ผมว่าไม่ต้องหกสิบวันนะเอาสักร้อยวันเลยดีไหม ร้อยวันนี้แล้วคุณมีเสียงพอไหมที่จะดำเนินการไปตามที่ที่คุณต้องการ มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ประชาธิปไตยก็ระบบเสียงข้างมาก ในเมื่อเสียงข้างมากเขาดำเนินการในเรื่องนี้นะครับคุณมิอาจที่จะไปเหนี่ยวรั้งเขาได้คุณก็อาจจะใช้สิทธิ์ในการอภิปรายก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ก็โน้มน้าวไปที่ว่าประชาชนเขาจะเชื่อคุณไหม อ่าหรือประชาชนเขาจะเชื่ออีกฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหลักง่ายๆก็ต้องมาเสียเวลาเมื่อเช้านี้ไงใช่ไหมฮะ อ่าแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้ก็มีเสียวอีกใช่ไหมคราวที่แล้วปองดองเข้ามันก็มีเฟี้ยงแฟ้มมีดึงเก้าอี้ประธาน ถ้าเที่ยวนี้สสวรชัยก็เสนอเลื่อน ไม่รู้มันจะเอาเก้าอี้ไปไหนอีกนะแล้วแฟ้มในข้างหน้าต้องสั่งเก็บให้หมดเลยให้เหลือกระดาษใบเล็กๆพอแม้ไอ้แฟ้มเนี่ยไอ้หนังสือหนาๆเนี่ยเฟี้ยงในจุกเหมือนกันนะเอาถ้าเฟี้ยงไปโดนเต็มๆนะผมว่ามึนเหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับก็วันนี้พี่น้องก็มาเป็นกำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจพวกผมผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับในน้ำจิตน้ำใจพี่น้อง ที่ได้สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยตลอดมา <laughs> เราก็เดินไปถนนสายเดียวกันเนี่ยแหละครับก็แยกกันทำหน้าที่พวกท่านเป็นประชาชนพวกท่านเป็นเจ้าของอำนาจ ท่านก็กำลังจะให้ พรรคการเมืองที่ท่านเลือกมาให้เดินตามระบบประชาธิปไตยเพื่อให้มีอำนาจอย่างแท้จริงถึงแม้มันจะมีองค์กรอิสระต่างๆ ซึ่งเราก็รู้อยู่นะครับว่ามันมาจากการยึดอำนาจแล้วก็มาคุ้มครองในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้คุ้มครององค์กรเหล่านั้นให้มีสภาพอยู่ต่อไปนะครับ เนี่ยแหละครับเกิดปัญหาวันนี้ผมไปลงชื่อไอ้ที่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ โดนเขาออกหมายนะให้ไปชี้แจงนะครับ แต่วันนี้มติพรรคเราว่าไม่ให้รับ ไอ้หมายศาลที่มาเนี่ยไม่ให้รับเพราะว่าเราเป็นอำนาจสภาที่แห่งนี้เป็นที่อำนาจนิติบัญญัติซึ่งไม่มีใครจะมาแทรกแซง ถ้าเราไปยอมไปรับเขาก็เท่ากับยอมให้เขาแทรกแซงดังนั้นนี่เราก็ต้องให้ความศักดิ์สิทธิ์กับอำนาจของเราเองที่เรามาจากปวงชนชาวไทยก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นนะ ก็เป็นสิ่งที่สสพรรคเพื่อไทยพรรคร่วม ก็เห็นต้องกันแล้วก็สวด้วยไม่รับ หนังสือที่ให้ไปชี้แจงนะครับภายในสิบห้าวัน นะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ปฏิเสธอำนาจ ของอทางองค์กรตุลาการที่ก้าวล่วงเข้ามาฝ่ายนิติบัญญัติพวกผมมีหน้าที่ออกกฎหมายแก้ไขกฎหมายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันพันธนาการนะฮะรัฐบาลไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้คนที่เสียประโยชน์ก็คือประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะหกสิบแปดเราก็จะให้ความชัดเจนนะครับว่าจะต้องไปอัยการสูงสุดการกองเสร็จแล้วถึงจะไปสู่ศาลนะ ส่วนสวมาตราเกี่ยวกับสวทั้งหมดนะครับเราก็แก้ให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดจำนวนสองร้อย สองร้อยคนนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะไปตกลงเจรจา การค้าต่างๆล้วนแล้วแต่เราจะต้องเป็นความลับไม่ใช่ว่าเปิดไพ่ให้ ทั่วโลกเขารู้หมดว่าเมืองไทยมันมีกรอบเจรจาแค่ไหน แล้วคุณจะไปแข่งขันเขายังไงใช่ไหม ไอ้ความได้เปรียบเราไม่เกิด เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะรัฐธรรมนูญฉบับที่เขาร่างโดยคณะรัฐประหาร สนชสสลของหน้าแหลมฟันดำเขาเป็นประธานเนี่ย เขาก็เขียนไว้มาพันแข้งพันขารัฐบาลเราก็ทำอะไรขับเคลื่อนไม่ได้เต็มที่นะครับเราก็ดำเนินการกันไปนะวันนี้ก็จะทำให้การคล่องตัวของฝ่ายบริหารนั้นได้มีอำนาจในการเป็นผู้นำประเทศอย่างแท้จริงไม่ใช่จะไปเจรจาความเมืองกับเขาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับมาถามสภาก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ทันการนะฮะถ้าทำไม่ดีไม่ควรนะครับ ประชาธิปไตยครับแค่สี่ปีพวกผมทำไม่ถูกต้องเขาก็ไม่เลือกใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องตรงไปตรงมาใครไปทำอะไรเสียหายไว้นะฮะ มันบังคับโดยระบบประชาธิปไตยคือการตรวจสอบโดยประชาชนถ้าพรรคเพื่อไทยทำอะไรนอกลู่นอกทางที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรกับประเทศ สี่ปีเขาก็ไม่เลือกกลับเข้ามานะครับก็ดูกันไปนะฮะส่วนไปเรื่องไปผิดกฎหมายระหว่างนั้นก็ว่ากันตามกฎหมายบ้านเมืองพวกผมก็ยินดีให้ตรวจสอบเต็มที่นะ รวมทั้งไอ้พรบเงินกู้สองล้านล้านที่ใช้กรอบการบริหารถึงเจ็ดปีปีหนึ่งจะมีเงินกู้ประมาณสามแสนล้านบาทนะครับไปประมาณหกครั้งเจ็ดครั้งนะครับก็ประมาณสองล้านล้านบาทที่จะมาพัฒนาประเทศของเราเนี่ยมันไม่มีเลยนะฮะไม่มีเหลือที่จะไปพัฒนารู้ไหมไอ้ไอ้กรอบวงเงินของเราอะงบงบประมาณแต่ละปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับมันเป็นงบรายจ่ายประจำถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลืองบลงทุนเพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะไปแข่งขันอะไรเขานี่จะประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นจะมีการแข่งขันจะค้าขายจะลงทุนนะครับทั่วโลกเขาพร้อมหมดแล้วเหลือเมืองไทยนี่แหละครับ คุณมีอะไรโปรเจกต์ให้เขาเห็นมั่งว่าไอ้ระบบรางเนี่ยที่มันประหยัดเนี่ยมันน่ามาลงทุนไหมอยู่เชียงใหม่นะจะขนสินค้ามาอยู่นู่นนะครับนราธิวาสจะขนสินค้ามากรุงเทพ นะ ท่านเอาแต่รถไอ้เทรลเลอร์ที่ใช้น้ำมันสิ้นเปลืองนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราก็เสียเปรียบในด้านการแข่งขันในด้านการลงทุนนี่คือลงทุนระบบโลจิสติกทั้งระบบนะครับเราก็จะได้ประโยชน์อีกมากมายนะครับถ้าโครงการสองล้านล้านเกิดขึ้นนะครับเราอย่าไปดูว่าหนี้นะครับมันต้องดูว่าทรัพย์สินด้วยนะ ไอ้สองล้านล้านมามาเป็นระบบรางไม่รถไฟความเร็วสูงนี่นะครับ มันจะเป็นทุนของประเทศไทยว่าต้นทุนเรามีอีกเท่าไหร่ไม่มีใครพูดพูดแต่เอ้ยบึงไปนงไปนุ่งไปนี่ผมถามว่าถ้าหนี้เนี่ยแล้วมันทำให้ทรัพย์สินเราขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ หลักง่ายๆนะครับเศรษฐศาสตร์เขาว่าทรัพย์สินเท่ากับอะไรครับเท่ากับหนี้สินบวกทุนคุณต้องรู้ว่าหนี้เท่านี้แล้วมีทุนเท่าไหร่นี่ถ้ามีทุนรางคู่นะครับ มีรถไฟความเร็วสูงมีรถไอ้ไอ้ถนนแปดช่องจราจรนะครับให้มันมีความ ทันสมัยเกิดขึ้นมาเนี่ยต้นทุนประเทศเรามีมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปมองแต่หนี้นะเพราะว่าทรัพย์สินของประเทศคือทรัพย์สิน และเท่ากับหนี้สินบวกกับทุนหนี้สองล้านล้านบวกกับทุนเท่าไหร่มันก็จะ balance สมการ balance ก็เป็นสิ่งที่เราก็สามารถที่จะนำพาประเทศชาตินั้นไปสู่ประเทศที่เขาเจริญแล้วลูกหลานก็จะอยู่ดีกินดีนะครับจะมีความได้เปรียบในด้านการแข่งขันนะครับโลกวันนี้เขาไม่มีแล้วนะครับสงครามมันเหลือแต่สงครามเศรษฐกิจนะครับ สงครามเศรษฐกิจถ้าเราไม่มีอาวุธนะครับในเรื่องกฎหมายที่ทันสมัยเราก็จะล้าหลังไปเรื่อยนะครับ อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยประเทศที่เขาล้าหลังเนี่ยนะครับ เราน่าจะไปแข่งขันกับนู่นละครับพวกเอเชียที่เขาเจริญแล้วญี่ปุ่นสิงคโปร์มาเลเซียนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่เขาล้าหลังเราเดี๋ยวนี้ไปคนละเรื่องนะครับใครเข้าไปมาเลกับฝั่งไทยนี่ไปคนละอย่างเลย ผมฝันนะครับอยากจะเห็นประเทศเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเราก็อยากจะปรารถนานะครับว่าการเมืองนะครับก็จะสร้างชาติสร้างเมืองไม่ใช่การเมือง เก่าแก่พักหกสิบกว่าปีแล้วก็ถามทำอะไรมาไม่มีสักอย่างนึกไม่ออกพยายามนึกว่าเอ๊ะมันทำอะไรมาวะไอ้หาพรรคการเมืองมันก็มีมาต้องนานแล้วนี่หว่านึกไม่ออกว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องให้เห็นนะครับว่าเกิดโดยการเมืองวันนี้เกิดโดยการเมืองมีเยอะแล้วนะสนามบินสุวรรณภูมิไงใช่ไหม สนามบินเจ็ดชั่วโคตรไงมันสร้างไม่เสร็จแต่ว่ามีอภินิหารโดยพรรคไทยรักไทยมาทำให้สำเร็จได้นะครับ สามสิบบาทใครจะคิดว่าคนยากคนจนเนี่ยไปบายพาสหัวใจเนี่ยสามสิบบาท มันก็เกิดขึ้นโดยฝ่ายการเมืองนี่คือผลงานนะครับอย่าไปงองภาพลักษณ์ว่าการเมืองเนี่ยเป็นล้วนแล้วแต่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับผมเองคนหนึ่งนะไม่เห็นด้วย คนไหนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่เคยเป็นพวกด้วยนะครับผมพร้อมที่จะตรวจสอบพวกกันเองด้วยนะฮะถ้าไม่ถูกต้องมาถ้าเข้าหูผมผมเอาหมดแล้วครับผมยื่นปปช ยื่นให้ตรวจสอบหมดดังนั้นเนี่ย การเมืองเนี่ยเราจะต้องนำพาไปสู่ความเจริญนะครับเพื่อ อนาคตของประเทศชาติเราจะได้ มี การพัฒนานะครับที่ในเชิงแข่งขันที่ ได้เปรียบคู่แข่งไม่ว่าประเทศไหนทั้งนั้นวันนี้การท่องเที่ยวเราก็ดีนะครับดีทุกอย่าง แล้วก็ไอ้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์มันก็ลงมาเรื่อยใช่ไหมเมื่อเช้านี้ผมเข้าไปดูยี่สิบเก้าบาทแปดสตางค์ นี่มันใกล้เหมือนสมัยเราเป็นเด็กใช่ไหมดอลลาร์ละยี่สิบห้าบาทอ่ะมันใกล้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบลงทุนตอนนี้เอาเงินฉวยโอกาสในขณะที่ดอลลาร์มันมันถูกเนี่ย โอกาสตรงนี้วิกฤตของดอลลาร์มันตกต่ำเราน่าจะเอาเม็ดเงินที่มันล้นระบบของเราตรงเนี้ยทุนสำรองระหว่างประเทศมีสองแสนล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันเยอะมันเยอะเกินไปก็เอามาลงทุนสิครับเอามาพัฒนาให้เกิดดอกเกิดผลนะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่ามองในทางลบอย่างเดียวเห็นอะไรมาไม่รู้เสนอโดยรัฐบาลก็ค้านลูกเดียวไม่ได้มองตามาตาเรือว่าเขาทำนี่เพื่ออะไรนะครับ ผมอยากจะให้ ไอ้ทุกฝ่ายมาช่วยกันนะครับแล้วก็ช่วยกันจับผิดที่ว่าคนไหนโกงยังไงว่าไปเลยนะครับที่แน่ๆไอ้โรงพักเท่าไหร่สามร้อยหกสิบเก้าโรงใช่ไหม เออนั่นน่ะมันสร้างไม่เสร็จเนี่ย เออเก้าสิบหกเนี่ย นั่นนี่ไปช่วยกันตรวจว่ามันเป็นยังไงล่ะทั่วประเทศมันใช้บริษัทเดียวไปก่อสร้างไอ พี ซี ซี เนี่ยทำไมไม่กระจายเป็นแต่ละที่เป็นหลายหลายบริษัทใช่ไหมนี่มารวมเป็นสัญญาเดียวเนี่ยแล้วมันทำไม่เสร็จเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ เป็นสิ่งที่อย่างเงี้ยตรวจสอบไปหรือไอ้เงินกู้สองล้านล้านมาโครงการไหนที่เราสงสัยก็ตรวจสอบไป แล้วก็สื่อสารมวลชนมันก็ไม่ได้พวกเราพวกเขาทั้งนั้น อะไรนิดเดียวมันก็ขยายผลโอ้ยไอ้นี่มันกู้มาโกงมันก็ว่าไปเรื่อยนะครับ ผมบอกว่าวันนี้ รัฐบาลนี่ยังไม่ได้มีเรื่องทุจริตแม้แต่เรื่องเดียว เดินหน้าวันนี้ยังไม่มีนะครับ จับมาที่มีอะไรบ้างที่เขาพิทุจริตไม่มีแม้แต่เรื่องเดียวคุณยิ่งลักษณ์มาบริหารประเทศชาตินะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยมีการ ชมนะครับโดยฝ่ายองค์กรอิสระหรือสื่อสารมวลชน ต้องพูดได้เต็มอกนะครับว่าเรามาไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยแม้แต่เรื่องเดียวครับ มีแต่เรื่องที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติจริงๆดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกลัวว่าไอ้สองล้านล้าน จะเป็นผลประโยชน์ของฝ่ายการเมืองก็ขอให้ตรวจสอบให้เข้มข้นแล้วกันนะไม่เว้นแต่พวกเดียวกันนะเนี่ยพวกเราด้วยนะช่วยกันดูด้วยมีอะไรถ้าไปเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลก็ส่งเข้ามาโพสต์ในเน็ตมันก็ได้ผมก็เล่น เฟซบุ๊ก โพสต์มานะครับผมจะได้ตามล่าหาความจริงให้ว่ามันคืออะไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องเดินไปสู่ตรงนั้นนะครับในจุดที่พวกเราปรารถนาให้เป็นคืออำนาจต้องเป็นของปวงชนอย่างแท้จริงวันนี้เราเป็นเจ้าของภาษีนะครับเงินทุกอย่างเป็นของพวกเรา นะครับแต่เราจะเลือกคนมาบริหารรู้สึกมัน มันมันมีไอ้มือที่มองไม่เห็นแต่ทีนี้ก็มองเห็นแล้วนะครับมันคอยขัดขวางไอ้นู่นทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งสบายเลยมึงจะอนุมัติโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกโรงให้ใครบริษัทเดียวกูก็ไม่ว่ามึงกูมองไม่เห็นแต่พอฝ่ายนี้รู้สึกว่าพอขยับยังไม่ทันจะทำเลยนะ เตรียมโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆมันบอกว่าไอ้นี่เตรียมจะโกงนะแล้วก็หาวิธีขัดขวางหาว่าขัดรัฐธรรมนูญก็ดูมันไปดีว่ามันจะออกมายังไงหวยมันจะออกว่าไอ้สองล้านล้านขัดไม่ขัดแล้วก็ดูกันไปนะครับก็ตกลงว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันว่าขัดสมมุตินะก็ตกลงกันต่อไปนี้ก็อำนาจก็ไม่อย่างพวกเราแล้วล่ะครับเพราะพวกเราเลือกพวกผมมาผมจะพัฒนาให้มันดีมันบอกว่าขัด แต่อีกฝ่ายหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านมันบอกไม่ขัด ไทยเข้มแข็งอะไรสารพัดสารเพนะครับมีเรื่องให้เห็นนะครับแต่ก็เขาก็อยู่ได้ไม่เป็นไรถ้าอยู่ฝ่ายเราเดี๋ยวเดียวมันเอาแล้ว <laughs> เรื่องอะไรไม่รู้ ผมไปยื่นเรื่องทุจริตข้าว วันนั้นก็ไปทวงโดยไม่นัดหมายนะพวกเราไปกันก่อนเรื่องปลสใช่ไหมว่าเอ้ยไปถึงไหนแล้วจะขาดยุความแล้วผมก็ไปทวงเรื่องผม ผมไม่รู้นะว่าพวกเราไปวันนั้นผมไม่รู้จริงๆนะเสร็จแล้วเป็นไงครับ คุณก้านรงค์ก็มารับเรื่องที่ผมไปทวงถาม เขาก็บอกว่าจะเร่งพิจารณาให้ตั้งแต่นู่นนะครับปีพศอะไรนะฮะปีห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก สี่ปีแช่ตู้เย็นอยู่ที่ปปชนะครับแต่ของคุณยิ่งลักษณ์ ไอ้เรื่องอะไรนะ ไอ้ยื่นไม่ครบอ่ะยื่นไม่ครบว่ามีคนไปกู้เงินสามสิบล้านนะ แป๊บเดียวมันเอาแล้วมันเอาเข้าพิจารณาแล้วโชคดีว่ามันหลุดไปใช่ไหมประเด็นนี้มันตกไปนะครับก็ให้เห็นดูนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นกับฝ่ายผมมันเร็วเหลือเกินถ้าฝ่ายนู้นมันแช่เย็นไม่ยอมมาพิจารณานะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมนั้นจะเป็นประโยชน์กับองค์กรภาคประชาชนก็ขอจะได้เกรงใจนะครับโดยเฉพาะอาจารย์หวานนะครับเข้า เฟซบุ๊ก คุยกันเรื่อยมีอะไรก็ปรึกษากันทางทางหน้าจอโทรศัพท์ <laughs> ฝาก ทุกทุกท่านทุกๆแกนนำนะครับที่มีจิตใจนำพาประโยชน์สู่ประเทศชาติในอนาคตที่แจ่มใสนะครับก็ในเนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยนะครับซึ่งอยู่ในเทศกาลผมก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านนะครับขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าได้เจ็บได้ไข้นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จผลทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้สส Pairoj Issaraserepong ค่ะสสของประชาชนนะคะเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งไปนะคะช่วยตอบคำถามเราสักนิดนึงนะคะเพราะพี่น้องก็เฝ้าติดตามรอนะคะวันนี้วันนี้คาดว่าการเลื่อนพรบนิรโทษกรรมฉบับสี่สิบสสเนี่ยค่ะ จะเลื่อนขึ้นมา
สี่สิบสองสี่สิบสอง
สี่สิบสองนะคะสี่สิบสอง
สี่สิบเดี๋ยวไปเจอสวสี่สิบแล้วยุ่งเลยเอาสี่สิบสองเยอะกว่าสอง
ค่ะ ก็เจอนี่ก็ชนเลยนะคะตอนนี้นะประชาชนพร้อมแล้ว คาดว่าจะได้เข้าสู่วาระในการพิจารณาเพื่อเลื่อนขึ้นมานะคะ
ถ้าเลื่อนนะฮะเลื่อนแล้วเนี่ยเอาวันนี้
เลื่อนขึ้นมาเนี่ยวันนี้จะได้กี่โมงคะท่านพี่น้องจะได้
ก็ใกล้แล้วฮะเดี๋ยวก็จะมีพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เข้ามา ค่ะ
แค่ลงมติเพราะอภิปรายไปแล้วแค่ลงมติ
ค่ะวาระที่สามใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็จะมาถึงที่ขอเลื่อน
ค่ะค่ะ
ขอเลื่อนขึ้นมาให้อยู่ในระเบียบวาระไว้ก่อนนะครับเปิดไว้ประชุมก็พิจารณาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ แต่บางคนก็บอกนะบอกว่าเอ๊ะทำไมพวกเราไม่ใจเย็นมาอีกให้เปิดสมัยประชุม เขาบอกอย่างนี้ไปเปิดแล้วเรียกแขกหรือเปล่าเดี๋ยวมันมาเต็มนี่เลยหรือเปล่าวะเต็มก็เต็มสิจะมาให้แม่งมาหน่อยถือว่าเออ
อ่าอ่า
วันนี้นะ
โอ้โห ได้สอสออย่างเงี้ยนะพี่น้องอุ่นใจแน่นอนค่ะ
วันนี้นะมีเรื่องขำนะ คนโพสต์ในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่ามันไปประท้วงที่ไอ้เขาพระวิหารเนี่ยจะไปปักธงชาติบนปราสาทพระวิหารนะเขาบอกว่าทำไมมึงไม่ไปประท้วงที่เจาะไอ้ร้องมันจะยึดประเทศอยู่แล้วตอนนั้นมันวิดบึ้มวิดบึ้มทำไมพันธมิตรไม่ไปมั่งนะไปเรียกร้องหน่อยว่าว่าให้มึงไม่พอใจจะอยู่ประเทศนี้ก็ออกไปบ้างดูดิมันจะกลับบ้านได้ไหม <laughs> มันเล่นแต่ตรงนู้นนะครับพอมันไปแย่รังแตนพอเขาหมั่นไส้ยิงระเบิดข้ามมาประชาชนเขาก็เดือดร้อนไอ้พวกนี้หนีกลับกรุงเทพปล่อยให้พี่น้องศรีสะเกษรับกรรมใช่ไหมมันน่าไปเจาะไอ้ร้องใช่ไหม
ค่ะ
ไปเชิญหน่อยส่งเทียบเชิญหน่อย
ค่ะ
สุริยะใสอยู่ไหมบอกไปช่วยไปชุมนุมที่เจาะไอ้ร้องหน่อยที่ไปไล่พวกมันวิทย์บุ้มตลอดเลยอ่ะ ทหารไทยคนอีสานเกณฑ์ทหารไปตายตลอดนะครับ เลื่อนยศได้เลื่อนยศตลอด
ค่ะ
ตอนนี้คนอีสานก็ฝากมาไม่อยากให้คนอีสานได้เลื่อนยศเลยน่าจะเอาทหารพื้นที่มั่งนะคนอีสานไม่รู้ภาษายาวีด้วยนะน่าจะเอาทหารทางนู้นมาปราบทางนู้น <laughs> อย่าเอาลูกหลานเลยผมก็เสียดายนะหนองจอกก็มีไปคนนะเนี่ยไม่รู้เป็นไงมั่งไม่รู้อะ
ค่ะนะคะ
<laughs> ครับโอเค
ก็เพราะฉะนั้นบ่ายสามโมงเราก็จะเฝ้ารอติดตามด้วยใจระทึกนะคะนี่เรียนถามท่านอีกนิดนึงนะคะเมื่อเข้าสู่วาระการพิจารณาเนี่ย จะสามารถลงมติรับวาระที่หนึ่งไปเลยได้ไหมคะท่านได้ไหม
ก็จะต้องมีการ
วาระที่หนึ่งเลยพี่น้องคิดว่ายังไงคะวาระที่หนึ่งเลยดีไหม
มันอย่างนี้อาจารย์
ถ้าดีแล้วปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
คือ ในเรื่องอทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเป็นพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมเนี่ยเขาจะต้องมีเอกสารให้ฝ่ายผู้แทนราษฎรไปศึกษานะครับ
อืม
ถ้าคุณไม่ให้เขาศึกษาก่อนแล้วคุณมาอย่างนั้นฝ่ายค้านเขาก็จะตำหนิได้ว่า
โอเค
คุณเนี่ยมัดมือชกคุณรู้ตัวหนังสือของคุณเป็นคนยื่นแต่พวกผมอ่ะผมไม่เห็นเลยอ่ะนะถึงแม้เรารู้อยู่มันไม่เอากับเราแน่ <laughs> แต่ให้มันถูกทำนองคองธรรมให้เขาเห็นให้เขาไปดูสักสามเดือนให้ซึ้งก่อนมาตราไหนบ้างที่ว่าทำให้ท่านทักษิณได้กลับได้ได้ได้เงินคืนอะไรเงี้ยมันไม่มี
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ประชาชนล้วนๆนะครับตอนนี้ก็ให้มันถูกต้องนะครับผมเลยอยากจะเอาวันนี้แต่นี้มันไม่ได้เพราะว่าไปหักดิบอย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างว่าอีกนะ
ค่ะ
ทั้งมือที่มองไม่เห็นนะครับทั้งอะไรเยอะแยะมันมันปั่นป่วนไปหมดอะวันเนี้ยนะ
ค่ะ
<laughs> ครับครับเอา
อ่า ก็ให้กำลังใจนะคะยังไงก็ฝากนะคะพี่น้องคะสิ่งที่เราอยากจะเห็นข้อยุติในสภานะคะเราต้องการให้สภาผู้แทนราษฎรก็คือที่ที่ความขัดแย้งทั้งปวงนะคะที่อยู่ในสังคมไทยได้เกิดข้อยุตินะคะและข้อยุตินะคะจะเกิดขึ้นได้ ประเทศชาติต้องรู้ความจริงค่ะและก็นี่คือความจริงเพื่อความยุติธรรมนะคะฝากท่านสสไพโรจน์นะคะแจ้งข่าวถึงท่านสสในสภาทุกท่านรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะว่าถ้าไม่รู้ความจริงก็มาที่เวทีนี้ได้นะคะเพราะว่าเรามีความจริงเพื่อความยุติธรรมนะคะ เล่มใหญ่อย่างนี้นะคะแต่ไม่ต้องศึกษานานนะคะไม่เข้าใจตรงไหนให้มาถามประชาชนใช่ไหม ประชาชนรู้ดีใช่ไหม เราเห็นกับตานะคะว่าพี่น้องถูกจับกุมคุมขังโดยไม่เป็นธรรมอย่างไรนะคะจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะคะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็หวังในสสผู้มีอำนาจนะคะอำนาจอยู่ในมือท่านแล้วขอให้ท่านใช้นะคะให้เอ่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนวันนี้ขอให้ท่านทำหน้าที่อย่างดีที่สุดปรบมือให้กำลังใจกับสสไพโรจน์ สี่สิบสอง สสนะคะและสสผู้รักประชาธิปไตยรักประชาชนทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่มีหนังสือก็มาซื้อได้นะคะเล่มละห้าร้อยบาทนะคะ
อ่าพี่เอาหน่อยเอาหน่อย เอาก่อนเอาก่อนพี่เอาหน่อย ไปถามศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วแจ้งโง่อีก
เลือก โทษนะครับ กระทู้ถามที่สามขึ้นมาก่อนฮะ กระทู้ถามเรื่องการตรวจสอบการระบายข้าวแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับและปัญหาโครงการรับจำนำท่านคุณหมอวรงค์